การจัดการกับการเปลี่ยนแปลงในชีวิต และการพัฒนาทักษะการปรับตัว สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ podcast ช่อง The Money Mindset วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงหัวข้อที่ทุกคนต้องเผชิญในชีวิต นั่นก็คือการเปลี่ยนแปลง คุณเคยรู้สึกไหมว่าเมื่อชีวิตเปลี่ยนแปลง เรามักจะรู้สึกกลัว ไม่มั่นคง และไม่รู้จะจัดการกับมันอย่างไร วันนี้เราจะมาพูดถึงวิธีการจัดการกับการเปลี่ยนแปลง และพัฒนาทักษะการปรับตัว ที่จะช่วยให้คุณสามารถรับมือกับทุกสถานการณ์ได้อย่างมั่นใจ หนึ่ง ทำไมการเปลี่ยนแปลงถึงน่ากลัว ความไม่แน่นอน เราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากการเปลี่ยนแปลงนั้น การสูญเสียความสบายใจ การเปลี่ยนแปลงมักทำให้เราต้องก้าวข้ามออกมาจากคอมฟอร์ตโซนของเรา แต่ความจริงคือ การเปลี่ยนแปลงคือโอกาสที่จะทำให้เราเติบโตและพัฒนา สอง เทคนิคการจัดการกับการเปลี่ยนแปลง สองจุดหนึ่ง ยอมรับว่าการเปลี่ยนแปลงนั้นเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ชีวิตเต็มไปด้วยการเปลี่ยนแปลง และไม่มีอะไรที่มั่นคงยั่งยืน แทนที่จะกลัว ให้ยอมรับมัน และเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลงในอนาคต สองจุดสอง ทักษะการปรับตัว ฝึกทักษะการเรียนรู้อย่างสม่ำเสมออยู่เรื่อยๆ ยิ่งเรามีทักษะที่หลากหลายมากยิ่งขึ้นเท่าไหร่ ยิ่งทำให้เราปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ใหม่ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นเท่านั้น สองจุดสาม มองหาข้อดีของการเปลี่ยนแปลง ทุกการเปลี่ยนแปลงมักมาพร้อมกับโอกาสใหม่ๆ ลองมองหาว่าเราสามารถเรียนรู้อะไรได้จากการเปลี่ยนแปลงนี้บ้าง มีอะไรที่เราสามารถนำมาเป็นบทเรียนให้กับเราในอนาคต เพื่อที่จะทำให้เรานั้นสามารถรับมือกับการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆได้อีกบ้าง สรุป การเปลี่ยนแปลงไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัว แต่คือโอกาสที่จะทำให้เราเติบโตและพัฒนา ยิ่งเราปรับตัวได้ดีมากยิ่งขึ้นเท่าไหร่ เรายิ่งมีโอกาสประสบความสำเร็จในชีวิตมากยิ่งขึ้นเท่านั้น ขอบคุณที่รับฟังครับ แล้วพบกันใหม่ใน podcast ครั้งหน้า ขอบคุณนะครับที่รับฟังมาจนจบ